ซองบุญเยอะ ช่วงนี้ก็มีซองบุญเยอะ เพราะว่าในช่วงของการบำเพ็ญบุญช่วงเดือน พฤศจิกา ธันวามกรากุมภา ช่วงนี้ช่วงหนึ่งต่อไปก็ช่วงมีนา เทศมหาชาติช่วงมีนาเมษาก็สงน้ำพระ มีแต่บุญทั้งนั้นเลย เราก็พิจารณากันเอาเองตามกำลังศรัทธาของตนเองในเรื่องของการทำบุญทำทานก็ตามกำลังของตนเอง ตามความศรัทธาของตนเอง อย่าไปคิด ว่า เราก็มีตังค์ทำไมทำบุญบ่อยแท้อย่าไปคิดอย่างนั้น ให้เราทำตามกำลังของตนเองตามศรัทธาของตนเอง เราจะได้ บุญที่สุดก็คือบุญที่ใจของพวกเราใจของพวกเราใหญ่กว่าปัจจัยที่เราน้อมนำถวายให้ใจใหญ่กว่าก็คือมีความตักความกตัญญูในความใจของเรา นั่นก็คืออยู่ในช่วงนี้ บุญเต็มทั่วจนถึงวันเข้าพรรษา วันที่ 6ก็เป็นจังหวะบุญของพวกเราฉะนั้นก็ทางวัดก็เลยแจกซองหนึ่งก็คือเป็นซองที่ บุรีรัมย์ อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเราก็คุณ วัดนี้ก็เคยพาญาติโยมแม่ขาว ไป ทำบุญอยู่ เพราะว่าเป็นวัดที่เพื่อนเพื่อนต่างสาธมิตร ที่ อยู่ด้วยกันเขาได้เป็นเจ้าวาดอยู่ตรงนั้น เราก็จะฉลองเรารักพระครู รักพระครูก็เลยไปฉลอง เราฉลองจากทางงานครั้งนี้แล้วก็ทำบุญให้แก่อดีตเจ้าวาด ในวัดช่างหิน วัดช่างหินที่บุรีรัมย์ก็เลยต้องไป ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนน้อยตามกำลัง ของ พวกเรา กำลังของตนเองของพวกเราฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ทั้งในส่วนของการทำบุญ เป็นตลาดปฏิบัติธรรมแล้วก็ในส่วนที่เป็น พระป่าที่แจกซองพวกเรา ก็ เราทำตามกำลังของเราฉะนั้นก็อนุโมทนาทุกท่านไว้ณวันนี้ต่อไปก็รับพรภาษาบาลี ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
สามินา อนุโมทิตาหัง สามินากตังปุญญังไมหังคาตหังสาธุสาธุ อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทธานิมยังพันเต อาปุชามะพหุกิจจา มายังพหุกรณียา
ยสถานิตุมเหกาลังมัญญาทา